เดี๋ยวเขาชื่ออะไรที่ชื่อ
ทำไมก่อน
เดี๋ยวผมต้องจด
เออเออ
เพราะว่ามันเป็นข้อมูล
ข้อมูลใส่ที่ประวัติเขาอ่ะ
รู้แต่ว่าเขาเป็น รู้แต่ว่าเป็นน้องของตาเอือบ
เออน้องสุดท้องเลยแหละ
น้องคนสุดท้องของตาเอือบนะ
อืม
อันนี้เตรียมข้อมูลไว้ละ ผมเปลี่ยนคำศัพท์ เขาก็ชื่อเปลี่ยนเนาะนามสกุลคำศัพท์เนาะ
เออเปลี่ยนคำสัตย์อืม
เปลี่ยนคำสัตย์
เออ
เปลี่ยนคำสัตย์ คำสัตย์ก็ลูก พ่อชื่ออำ
อำ แม่ชื่ออิม
โอ้
เอออำอิม
แล้วก็ลูกเนาะลูกคนเล็กนะฮะลูกคนเล็ก
เออคนสุดท้องเลยนักเรียนอ่ะ
สุดท้อง
ตาอำตาอำนี่เป็นผู้ใหญ่นะ
อ๋อผู้ใหญ่อำใช่ไหมอ๋อผู้ใหญ่อำ
โอเค อืม อายุเขาก็มาเหมือนกัน
อ๋อครับลูกผู้ใหญ่ใช่ไหมล่ะ
ผู้ใหญ่สิแล้วพี่น้องเขาเยอะ
อ่า
พี่น้องเขามีใครก็เดี๋ยวยาย
คนโต
คนโตก็ ตะกร้อน
แต่ก้อนคือเอือบใช่ไหม
เออเอือบ
อ๋อก็คือว่าแฟนถวดเสือน่ะเนาะ
เออ
อ่าหนึ่งก้อน
เออ
ก้อนหรือเอือบใช่ไหม
เออแล้วก็ยายเอื้อน
อ่า สองเอื้อน
เออ เออแล้วก็ใครก็เดี๋ยว
เอือบเอื้อน
ยาย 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 ปวน
สามปวน
เออผู้หญิงนะนี่ผู้หญิงนะ
หญิงนะ
เออ แล้วปล่อยผู้หญิงเหมือนกัน
เอือบเอื้อนในชายนะฮะ
เออเอือบ
เอือบเอื้อนในชายแต่เอือบก้อนนี่
เออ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 
เอื้อนในชาย
เอือบเอือบชาย
เอื้อน
เอื้อนหญิง
เอื้อนหญิงเหรอเกือบผิดแล้วเนี่ย
เอื้อนหญิง
แล้วก็ตะปวนก็หญิงเย็บปวน
เยปวนเออหญิง
แล้วก็สี่
เออปล่อยปวนปล่อย
ปล่อย
เออ
ปล่อยก็หญิง
เออหญิงแล้วก็ปุ่น
เย็บปวนเนี่ยปวนอีเนี่ยนะ
เออ
ยายของ คุณนวลชวีอ่ะ
เหม็น
ปุนใช่ไหม
เออปุ่น แล้วก็ทีนี้ก็เดี๋ยวนึกดีก่อน ฝ่ายเอาอย่างนี้นะ
ยัง หนึ่งก้อนหนึ่งเอือบสองเอื้อน
เออ เออ
สามยายปวนสี่ยายปล่อยห้ายายปุนห
เออ อืม
กฝ่ายป่ะนี่ไง
เออเออพวกคงจะฝ่าย
ลองนึกดีๆนะฝ่าย
อืม
หญิง
เออแล้วก็หน้า
แล้วก็
ปุย
เจ็ดปุย
เออลูกเขาเยอะกัน
ปุยหญิงอีก
ชายชาย
เอาวุ้นนี่บางทีไม่รู้นะชายหญิงนะ
เออชาย
เจ็ดเจ็ด
แล้ว
ปุย แล้วก็แปด
เออ แปดก็ นักเรียนนี่
แปดเปลี่ยนอ๋อ
อืม ลูกเขาเยอะเหมือนกันเจ็ดแปดคนแล้วก็ไปหาข้อมูลกันแล้วพี่คนนอกไทยจำไม่แม่นกัน
ก็ปุยนี่ชาย
เออใช่
ก็ประมาณแปดคนใช่ไหม
แล้ว เออ
มีพี่
เรานักเรียนนี่เขาเป็นทหารนะ รักศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วพอออกทหารมาเขาก็
อืม เออ
บวชวัดมาทายไม่รู้บวชกี่พรรษาไม่รู้ เกิดก่อนเมืองไทย7-8
อืม
ปี
อืม ปูเปี้ยนน่ะเคยบอกผมครั้งหนึ่งไปหาตอนนั้นพ่อฝ่ายมรณภาพบอก เขาบอกตอนผมยังไม่สึกเขาบอกเนี่ยหลวงพ่อเคยพูดว่าเวลาข้าตายข้าจะไม่ให้ใครเห็น จริงๆอะตายมรณภาพในน้ำแต่ปูเปี้ยนก็พูดให้ผมฟังนะ
เออ ก็จริงๆนะเปลี่ยน
เออเออ
พี่น้องเขาอย่าง
เออ เนี่ย อันนี้ก็ เป็นทหารมาด้วย
เรานักเปลี่ยนเขาเป็นทหารไม่รู้ทหารเรือทหารอากาศก็ไม่รู้นะทหารเป็นแน่พอออกทหารมาเขาก็บวชทุกจาก2 พรรษาเนี่ย
เขาเกิด2474น่าจะอายุมากกว่า
อายุเขา92
92อายุ 92 2474ไงก่อนการเปลี่ยนปกครองไง
เออ
ก่อน1 ปี ก็อายุนี่เขาน่าจะ อายุพอๆกับหลวงพ่อฝ่ายป่ะ หรือว่าเขาจะอ่อนกว่า
เออเขาจะไกลเคียงกันนะเขาปีเดียวกันหน้าทินเนี่ย
อ๋อยา
เขาปีเดียวกัน
ทินเนี่ยปีเดียวกันเลยเหรออู้ยาทินยังแข็งแรงอยู่เนาะ
เขาปีเดียวกัน หน้าทินหน้าทุมยังอยู่
อ๋อ ก็อายุ
มาสุด
ก็2 ปี ก็เป็นทหารก่อนแต่
เออเราไปถาม
สมัยก่อนเคยไปเยี่ยมแก
เคยพูดไหมเป็นทหารเคยพูดนะ
เคย
เอองั้นเป็นทหาร
ไปประท้วงเขาเลยนะสมัยหลังๆอ่ะ
ตอนหลังก็ชอบเนี่ยก็ชอบเขาจะรักประชาธิปไตย
เออ โอ้แกก็รัก แกรักชาติเหลือเกินรักประชาธิปไตยเนาะเออ
รักประชาธิปไตยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เขารักมากเขาเป็นทหารอ่ะคนเป็นทหารเหมือนกันเนี่ยประวัติดี
อืมเออ อืม
แล้วพวก เด็กลูกเขาที่หนุ่ยไม่รู้ไม่รู้ได้ไงมันเกิดทีหลังอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่รู้ว่ามีลุงไทยเนี่ยพอรู้
โอ้แสดงแกมีอนุยตอนอายุ40กว่าแล้วมั้งเนาะ
เออเออก็
มีลูกคนเดียวเนาะ
แต่งงานกันละ
มีอภิชาตบุตรเลยแหละเนี่ยอภิชาตบุตรหนึ่งคน
มีลูกคนเดียว
ก็ถือว่าอภิชาตบุตรอะเนาะพ่อแม่ลูกเจริญรุ่งเรืองอ่ะ
ก็น่ายุ่งก็ไปอยู่ก็ที่หนุ่ยอ่ะทีนี้ไปได้เมียดีเมียรวยแล้วก็ซื้อรถทำไมปตามมันอ่ะ
ตอนนี้ก็ยังอยู่ อ่า
ไปอยู่ก็ตามมัน
รู้สึกก็ชื่อสาธกว่าอนุยเนี่ย
สาธกคำสัตย์
ไม่เปลี่ยนชื่อนะ
เปลี่ยนสาธกคือเดิมส่วนมากจากตัวทอก็เนี่ยตั้งแต่ไทยไปเลยไทยเทศสาธกจันทร หน้าทินหน้าทุมเนี่ยก็ถือครอบกันย้ายก็ตั้งชื่อให้ไง
เออ <laughs> อืม
หน้าเทียบหน้าเทียมหน้าเทียบหน้าทุมหน้าทินเนี่ย
โอ
แล้วก็
้
ลงไทยเทศ
อืม
แล้วก็จันทร แล้วก็สาธก
สาธุ
แล้วก็ทก
อนุย เขาก็น้องกว่าอายุน้อยกว่าอาทรป่ะ
คงจะนอกกว่า
เออ เออ
ไทยรู้ตัวกัน
รู้ข้อมูลดีเลยเนี่ยยังว่าจะหาได้ใครไปถามเขาคง
เขาไม่รู้ไม่เคยรู้กันหรอกแต่ไปถามนาทินเนี่ยนาทินมันจะไปเปล่าผมรู้ยังไงตัวมัน
บางเรื่อง เออ แต่นี่ ก็คือบ้านเดิมก็อยู่มาทายนี่เองเนี่ยคนมาทายผู้เปลี่ยนเนี่ย
ก็ น่าเป็นคนมาไทยแหละก็ไกลวัดด้วยแหละพี่น้องท่านปอผู้ศาสตร์ก็เนี่ย
อืม เออ เออ
เป็นคำสัตย์ คนมาถ่ายโดยตรงเลย
อืม
<laughs> บทว่ามาถ่าย
อืมอืมคนไทย
แต่จริงก็ต้องฟอนผู้ศาสตร์เขาก็ไล่เรียกกัน
ไปได้ ทางนู่นเนาะ เป็นลูกของผู้ใหญ่อำเขาเป็นผู้ใหญ่หมู่บ้าน
เออ มันมาถ่าย
บ้านมาทายเนี่ยอ๋อโอ้
ฉลาดเก่งเล่นลำเก่งเรื่องลำสวดลำสวดมาลัยนี่เก่งนักระนาด
อืมอืม อ่า แม่อิม
กลองเป็นดนตรี เป็นเรียกว่าศิลปินประจำบ้านเลยล่ะ
อำ อ่า แต่เอือบนี่คนโตเนาะได้กระทวดเสริญ เพราะฉะนั้น ปู่เปลี่ยนนะก็มีศักดิ์เหมือนกับเป็นตาทวดผมนะธนัตทางแม่
ใช่แล้วที่ทวดด้วยดิ
อ่า ธนัตทางแม่นี่เป็นตาทวด
เป็นปู่ทวดด้วยแหละ
เอออ่า
ใช่ไหมใช่แล้วปู่ทวด
ถ้าทางพ่อเป็นปู่
แล้ว เด่นทั้งสองทางนี่แหละ
ทั้งสองทาง
แล้วทั้งแสงจันทร์ด้วยทั้งปู่ทั้งปู่
ถ้าธนัตทางแม่
ทั้งตาทั้งปู่ทั้งตา
อ่าทั้งปู่ทั้งตาผมเขียนไอ้นี่แหละผมเขียนไว้ว่า
พูดได้เลยทั้งปู่ทั้งตาเลยแหละ
ไอ้เนี่ยแต่ว่าเนี่ยผมเขียนคำอะไรไว้อยู่ในอีกหน้าหนึ่ง มันก็เนี่ยเราบอกว่าที่ผมเรียกท่านว่าปู่เพราะความชินปากที่เรียกมาตั้งแต่เด็กจริงๆท่านมีฐานะเป็นทั้งปู่และตาของผม
เออ เออ
คือญาติข้างพ่อท่านมีฐานะเป็นปู่เพราะท่านเป็นสามีของญาติทินญาติทินเป็นน้องย่ามา ใช่ไหมฮะ ท่านเป็น
ละทิน
ย่ามาเนี่ยท่านเป็นสามีของญาติทินญาติทินเป็นน้องย่ามาย่ามาเป็นลูกสาวคนโตของปู่ทวดปุ่ม
อืม
ย่าทวดสดสุวรรณและย่ามาเป็นแม่ของพ่อผมอันนี้ปู่นะแต่ถ้าญาติข้างแม่มีฐานะเป็นตาทวด
เออ เออ เออ
เพราะท่านเป็นน้องชายคนเล็กของตาทวดเอือบ
เออ
แล้วก็ตาทวดเอือบเป็นสามีของยายทวดเสริญยายทวดเสริญเป็นแม่ของยายเอือนยายเอือนเป็นแม่ของแม่ผมนี่ไง
เออนั่นแหละถูกต้อง
คือทั้ง เป็นทั้งปู่ทั้งตา
ก็ เป็นหน้า ลุงไทยสองคนเลยไงหน้าปุยก็หน้าเปลี่ยน
<laughs> ครับ อืมครับ
เป็นหน้า
อืม
หน้าปุยก็ได้ก็หน้าเทียบ
อืมอืมอืม
แล้วก็ หน้าเปลี่ยนก็ได้ก็หน้าทิน
โอ้ น้าปุ้ยนี่ก็ได้กับน้าเทียบใช่ไหม
<laughs> เอ
อย่าเทียบเนี่ยอ๋อ
อเสียชีวิตแล้วศพพระลุงไทยก็ไปเป็นโฆษก
เทียบ แล้วก็เปี้ยนได้กับยาทิน
เออ
โอ้ก็คู่เขยกันเลยเนาะ
เออ
อ๋อคนทำงาน
ลุงไทยนี่เป็นหลานเขยนะ
อ๋อ
<laughs> หลานเขยแต่อาทิตย์นี่เป็นหลานโดยสายเลือดด้วยแหละ
หลานโดยใช่เลยเลยใช่
<laughs> สายเลือดเหลนเป็นเหลน
แต่ปูเปี้ยนเนี่ยก็คือว่าถ้าทางพ่อเนี่ยคือว่าแกเป็นเหมือนทางเขยไง
เออ
เป็นสามีของยาทินเนี่ยยังไม่ตรงยังไม่สายเลือดเท่าไหร่นะ เออแต่ทางแม่เนี่ยเป็น
อ๋อสายเลือด
ทางแม่สายเลือดเพราะเป็นน้องของ
อ่า
ตาเอือบไง
อืม
ตาเอือบก็เป็นตาทวดมันเป็นอย่างนั้นมันวนไปวนมาเลยถ้าทางแม่จะ
เออ ตา ตาเอือบตาเอือบก็พ่อยายเอือน
อืม
อ่า ยายเอือนก็แม่แสงจันทร์
เออ เออเด็กก็เรียกน้าเปี้ยนไงน้อง
เอออา
อาเปี้ยนอาน้องพ่อ
อาอา อืม
เนี่ยมันวนนั่นอย่างเงี้ยนะ
ก็โดยสายเลือดโดยแหละ
เออ
<laughs>
อ๋อแสดงว่ามาเป็นคู่เขยกันนะคือ เทียบก็ได้กับปุยก็ได้กับเทียบใช่ไหมเปี้ยนก็ได้กับทิน
เออ เออ
โอ้ สมัยก่อนก็เป็นอย่างนี้เนาะ
เออ
8 คน อืม แต่นี่คนที่ยังอยู่นะเอือบตายแล้ว
เออเราไปหาความบุญที่น้อยอีกทิ้งได้นาทินก็ยังอยู่
เอื้อนยังอยู่อ่ะ
ตายแล้ว
เอื้อนก็ตาย
ตายหมดแล้วแหละตอนนั้น
ปวนก็ตาย
ปวนตายผู้หญิง
ปอย
ตาย
ปุนน่ะตายละ
ตาย
แม่อีเนี่ยนวลชวีชื่ออะไรอีปุ๋ยไงยายอีปุ๋ยอีปุ๋ยที่ลูกตาสิงห์อ่ะ
เออ เออ
เออนั่นแหละรุ่นเดียวกับผมยายฝ้ายยังอยู่ไหม
ตาย
อืมเอ้ยยายฝ้ายที่ ไม่ใช่ยายฟองคนละคนเนาะฝ้ายกับฟองคนละคนอีก
ไม่ใช่ ฟองนี่เป็นน้องของท่านพระครูประสาท
อ๋อแต่ฝ่ายนั่น
ฝ่ายนั่น
ซ้ำกันชื่อซ้ำกันเนาะ
เออไม่ซ้ำลงมาฝ่ายฟอง
ปุย
พี่น้องเขาด้วยผมก็พี่น้องกัน
อืมอืมอืมใช่ใช่ฝ้าย
นับถือกัน ไปเอื้อนมาเรียกยายฟองเรียกอา
อ๋อ โอ้เป็นนั่นนั่นกันเนาะ โอ้
พี่น้องก็เยอะ
เยอะ แล้วก็
ก็ตอนที่เขาแก่แล้วลุงไทยเด็กๆเลยไปเล่นลำมาเขาเลยจะหำเนี่ยแกลำเก่งลำสวดลำมาลัยอ่ะสวดมาลัยเขาเก่งนัก
อืมอืม
เออสุดยอดเลยแหละสวดหัวค่ำก็จนถึงสว่างแล้ว
เครือญาติกันเนาะ ถ้าอำนี่ผู้ใหญ่บ้านอำนี่นะสวดมาลัยได้เลย
โอ้ยเก่งเลยหนังสือขอมก็เป็น
เออ
หนังสือขอม
ว่าแล้ว ทำไมปู่เปลี่ยนก็ถึงให้ลายลักษณ์ไหว้พุทธบาทไงตอนนั้นเป็นพระมาก็ให้หลานเขาจดให้เลยนะ
เออ
ผมก็มานึกถึงเออจะทำอะไรให้แกแกก็
<laughs>
คงจะชอบของแกแหละแกได้ให้จดมาให้ไงก็เลยพิมพ์
เออ
อุทิศอุศลให้แกเนี่ยแหละก็อันนี้น่าจะ
แต่ก็ที่หนุ่ยมันจะรู้ประวัติเปล่าเนี่ยมันอาจจะรู้นะถึงไงมันต้องรู้แล้ว
อำ ค่ะเนี่ยผมน่าจะลงไทยเยอะเลยแค่นี้ก็โอเคละยังไม่มากก็พูดถึง
แล้วเราไปหาความบุญที่แน่นอนอีกหน่อยหนึ่งฐานะทินมาก่อนแล้วก็ทินนะทินนี่เขารู้นะทินนะภูมิเขารู้ไปแล้ว
ใช่ อ่า
แต่คนน้าสายมีรู้น้าสายตรงนั้นทีหลังไม่รู้หรอก
ไม่รู้ใช่ไหม
ลุงไทยนี่รู้แน่นอนเพราะเป็นหลานคนแรกของเขาเลยอ่ะ
เออเออ
แล้วก็ดีพึ่งพาอาศัยเขา
เออลุงไทยไก่ชิดเนาะ
เคยพึ่งพาอาศัยเขา
โอ้แต่สภาพเป็น ลุงไทย พี่คนโตถัดจากลุงไทยก็คือลุงเทศใช่ไหม
เออ
ห่างกันกี่ปี
เออไม่รู้กี่ปีไม่รู้คงจะ
แต่ห่างกับลุงไทยห่างกับพ่อผมนี่ 14 ปีเลยนะ
คนละ คนละปีก็ที่เทศอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อห่าง
เราลูกแม่นี่มี12 คนอ่ะ
อ๋อแต่ว่ากันน้องๆหลังๆห่างเป็น10 ปีเลยนะจะห่างกับพ่อผมเนี่ย 14ปี
อ๋อนั่นแหละที่มันช่วงระยะห่างก็ห่างแอง
ก็ห่างจริงเนาะ
นับตั้งแต่ต้นไปจนถึงสุดท้องอะไรก็ห่างแองไกลๆจากสุดท้องเนี่ย
สมัยก่อนนะ เสือทองอ่ะ อย่างกับอาลังนี่ห่างเป็น20 ปีเลยนะ
อ่า ถ้านับเรียงก็ไม่เท่าไรอะไร
อืม ไม่เท่าไร 84 ถึง 04
เออปีปีละคนหรือว่า
อืมอืมอืม
2 ปี3 คนก็ไม่รู้
แต่น้องเยอะเนาะน้องคนเล็ก
เออแล้วก็ ท้องละ3 คนก็มีแม่อะแม่
อืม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  โอ้เนี่ยข้อมูลต้องถามคนเก่าไง
อืม
แล้วถ้าเราไม่ถามมันก็ไม่มีไม่รู้อ่ะบางคนมันหายไปตามตัวคนเลยนะประวัติอย่างเงี้ยเนาะ
เออจะไม่รู้ได้ไงจะรู้ออก เออ
ถ้าเราไม่ถามอ่ะ
ถึงจะผิดบางก็ไม่เป็นไรพูดถึงว่า
เออเออ
กลับว่าพี่น้องอะไรนี่ไม่เป็นไรอ่ะขอให้เรากล่าวชื่อให้หมดก็แล้วกัน
อืมอืม อย่างน้องก็ปู่เปลี่ยนน้องแน่นอน
เออน้อง
เพราะฉะนั้นเราจะพูดสลับพี่น้องกันนี่ไม่เป็นไร
แน่นอน ไม่เป็นไรอ่ะ
โดยมีพี่ดังนี้
อืม
ตาก้อนหรือว่าตาเอือบ
เออ
ยายเอื้อน
ที่เขาเลย
ยายปวนยายปอยยายปุน
อืม
ยายฝ้าย ตาปุยแล้วก็ปู่เปี้ยน แล้วผมก็ชินปากกับปู่เปี้ยนนะไม่เคยเรียกตานะ
เออ
เพราะว่าพ่อก็พาไปหาตอนนั้นไปหา ยาถวดสดตอนนั้นยาถวดสดเนี่ยเขาอยู่บ้านยาทินใช่ไหม
เออ
สมัยก่อนนะก่อนตายเขาอยู่ที่นั้นป่ะ
เขาอยู่เออก่อนตายอยู่แต่ไหนเดิมทีเขาอยู่นันดานพอดีเขาย้ายไปอยู่แอบแอบกันตรงนั้นเนี่ย
เออ เออเขาก็เลยผมก็เลย
อยู่ที่ของนักเรียนนะนักเรียนนาทิน
ชินกันกับคำว่าปู่เปี้ยนไง
เออ เราอาทิตย์ได้บวช ให้ใครที่บวชให้แม่เสือเหนอ
ผมบวชมีรูปถวดเสริญไปถือไอ้นั่นด้วย
เออบวชหน้าศพใช่ไหมล่ะบวชเสือเนอะไง
ถือ ไม่ใช่อ่ะ
เนอะ
ผมบวช38ถวดเสริญยังไปถือผ้าไตรเลย
อ๋องั้นเหรอ
ผมบวชจบป.6 แล้วบวชไงไม่อยากไปเรียนต่อม.1
อ๋อ
ปี38ตอนนั้นบวชไม่ได้มีอะไรไม่ได้บวชหน้าศพใครดอก
อ๋องั้นเหรอ
บวชจบป.6 ก็ผมยังมาเทศงานศพถวดเสริญเลยวันปี 51
เออก่อนนั้นที่สงสัยเป็นคนทรงอยู่นั่นใช่เหรอเออจำ
เออ มาเทศงานศพบวชตอนนั้นคือว่าไม่อยากจะไปเรียนต่อม.1 แล้วมันเบื่อเบื่อยิงนกตกปลาคือมันเบื่อทุกอย่างเราไม่อยากจะไปตายดับหน้าบวช
อืม ไม่ ได้ทำบาปอะไรเลยอาทิตย์เนี่ยไม่เหมือนลุงไทยลุงไทยทำบาปมากอะ
เอ้ยทำสิผมนี่ได้ปลาเป็นตุ่มเลย
โอ้
ก่อนบวช
ยน้อยลุงไทยเป็นอาชีพเป็นชีวิตเลยนะเรื่องทำบาปแบบก่อนนั้นมันมี
เออผมได้ปลาเป็นตุ่มเนี่ยตรงเนี้ย
ที่ขายไหมเหรอ
โอ้โห
ก็ปลามันเยอะเนี่ยเหรอ
สนุกเออเยอะ แล้วผมคิด
เออปลากบเขียดได้เยอะแยะ
ทำไม
กระจอนอะไรพวกเนี้ย
ไม่บวชคิดนะทำไมบวชน่าจะตายละเพราะว่า
อืม
ทำบาปเยอะปาณาติบาตเยอะผมอะนะ
เออแล้วเมื่อเช้ายังไปคุยก็เอือนเลยเออโยได้บวชหน้าศพใช่ไหม
อันนี้บวชหน้าศพ
เออแต่
ผมไม่ได้บวชหน้าศพ
อาทิตย์ ไม่ได้บวชหน้าศพแต่ที่
เออ เบื่อทางจบป.6 ไงขี้เกียจต่อม.1
เออ
เกียจเป็นภาระแล้ว
อ๋อเยเสือเป็นคนอุปการให้งั้นเหรอ
มีรูปภาพเลย
เออ
ตรวจเสริญบุพไตรให้แบบนั่นเลย
เออ
เนี่ยมีรูปอยู่
เออยายเสือเขาก็เป็น
ข้อมูล
ภรรยาของตาเอือบ
ตาเอือบหรือว่าตาก้อนนะ
แต่ก่อนตาเอือบเนี่ย
อื
ก็อุ่นผักไรไห่แล้วก็ตะปูไดใช่ไหมล่ะ
ม อืมใช่ใช่
เออ
นั่นแหละเป็นข้อมูล
เออ
นั่นแหละนั่นเลยเป็นข้อมูล โอเค เนี่ยเขาเลี้ยงเพลมาจะแวะไปสักพักหนึ่ง
เออไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวจะไปเอา